นี้แบบ ใช่
ต้องใส่หมวกไหมเนี่ย มีหมวกมาใส่ เฮ้ยดูเรื่องราวหน่อย เราจะเสี่ยง
เอาละคุณผู้ชมฮะขณะนี้เราอยู่กันที่สำนักงานเขตบางเขนครับก็ได้มีปัญหาในเรื่องของเสาไฟฟ้าหักนะซึ่งส่งผลทำให้ไฟดับ
ล้มขา
นะครับแต่เมื่อไฟดับเนี่ยประชาชนก็เป็นห่วงในเรื่องของการเลือกตั้งนะฮะว่าการเก็บหีบจะเป็นอย่างไรเมื่อไฟดับนะครับ
เดี๋ยวสมมติว่าไงคือเครนล้มใช่ไหม
เป็นลมค่ะ
มาแล้วก็เสาไฟฟ้าหัก
แล้วก็ดึงค่ะใช่ค่ะ
อันนี้อยู่ติดเขตบางเขนเลยเนี่ย
ด้านหลังอ่ะก็อยู่ชั้น3แล้วก็เสียหายนิดหน่อยมันกระแทก
นี่
แต่ว่าปัญหาคือไฟดับเข้าไปนะตอนนี้
ตอนนี้ไฟดับในเขต
ห้องมั่นคงก็มืด
ห้องมันคงมืดก็ตอนนี้ก็ใช้ไฟเดินจากอีกอาคารหนึ่งมาอยู่ค่ะเพื่อจะไว้ที่หน้าห้องไปพักก่อนค่ะ
แต่ว่าตัวไอ้บัตรก็ลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว
ตัวบัตรจริงๆแล้วในห้องข้างบนเนี่ยเป็นบัตรที่เก็บไว้สำหรับที่จะเอามาใช้เปิดนับวันที่14ค่ะท่านค่ะ
คือบัตรที่เริ่มตั้งล่วงหน้า
ล่วงหน้าใช่ค่ะ
ก็เก็บห้องมั่นคงอยู่แต่ว่า
ใช่ค่ะแต่ส่วนบัตรที่ว่าจะใช้วันเลือกตั้งล่วงหน้าก็อยู่อีกอาคารหนึ่งซึ่งอันนั้นมีไฟอยู่ค่ะ
โอเค
ค่ะ
บัตรที่ใช้พรุ่งนี้
ค่ะอยู่ที่อาคารระบายน้ำนั้นมีไฟค่ะ
เรามีไฟอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องความ
ไม่มีปัญหาค่ะตอนนี้ก็ไลฟ์สดให้ประชาชนได้ทราบว่าตอนนี้บัตรที่เก็บไว้ในห้องเนี่ยก็มีกุญแจล็อกมีเจ้าหน้าที่เทคนิคเฝ้าอยู่มืดเท่านั้นเองค่ะท่านค่ะใช่ค่ะ
แต่มันมืดนั่นเอง มืด แต่ว่าไอ้ตัว CCTV ก็ดับไปแล้ว
ดับไปแล้วค่ะใช่
นะก็โอเคก็รีบมาดูว่าเป็นยังไง
ค่ะ
คิดว่าไฟจะคืนมาวันนี้ได้ไหมเนี่ย
ก็
คืนนี้ครับเดี๋ยว
หักกี่ต้นเนี่ยเสาไฟ
ต้นเดียวครับ มาตะแคงเฉยๆแล้วมันเกี่ยวเสาไฟมั้ง
อ๋อ อันนี้คือตัวที่ล้มเหรอ
เดี๋ยวก็กำลังยกขึ้นแล้วครับ แป๊บเดียวครับ
เอาอะไรยกอ่ะเอ็น
ตัวตกใจ
อ๋อนี่
เกณฑ์ยกครับ
มีเกณฑ์ได้
อันนี้สายสีชมพู อ๋อนี่สายชมพูนี่สาย BTS ครับก็เป็นจุด junction นะตรงโรงเรียน บางเขนเนี่ยดีครับ
ทางเชื่อมกัน
เดี๋ยวไปดูตรงที่เก็บบัตรหน่อยไป
เอาละคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูผลกระทบจาก
เรียบร้อยไหมพรุ่งนี้พร้อมไหม
ในเรื่องของ
ค่ะอันนี้ที่ว่าอะไร
ไฟนะ บริเวณเขตบางเขนครับคุณผู้ชมฮะ ก็มีการก่อสร้างแล้วก็เครนก็ได้พาดไปยังเสาไฟฟ้าทำให้เสามี
ใช้ เจ้าหน้าที่ก็จะ
ร่วงฮะ
ทั้งหมดเรามี200หน่วยเหรอ
202 หน่วย
กี่แสนคน
2 แสนค่ะ ประมาณ150,000ค่ะเลือกตั้งค่ะ
อันนี้คือตัวเขต
นี่ตัวเขต
ในเขตในไฟดับอยู่
อันนี้ไฟดับเพราะว่าอาคารนี้ค่ะ
ก็มีเฉพาะบัตรเลือกตั้งล่วงหน้า ในเขตนอกเขตเขตที่นี่
ค่ะ ที่
ไปรษณีย์มาส่งหมดใช่ไหม
ไปรษณีย์ก็
พรุ่งนี้มาอีกไหมเหรอ
ไม่แน่ใจว่ามีมาอีกไหมแต่วันนี้มาอยู่สะดวกค่ะ วันก่อนมาส่ง 5,300 ค่ะ แล้วก็
5,200 ใบ
ใช่ค่ะวันนี้มาส่งเท่าไหร่ 59 ใบค่ะ
ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ เลือกตั้งล่วงหน้าเข้ามา6,000 ใบเหรอ
ประมาณนั้นค่ะที่ส่ง เราตั้งที่ประการก็ไม่ได้เสีย
นี่ถ้าหมอเขตบางเขตนะผู้ที่สมัย
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับ ก็เป็นแข็งลุยตั้งแต่น้ำท่วม
ค่ะ
พร้อมแม่งปีนี้
พร้อมค่ะ ก็ประสานงานช่วยกันแก้ไขปัญหาก็รองรับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของเครื่องสูบน้ำค่ะ แล้วก็ทางระบายน้ำก็ได้มีทำสต็อกล็อกเพิ่มเติมในส่วนของตรงไกลตรงลาดพร้าวถึงแจ้งวัฒนะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีเรื่องของ ตัวรางยูค่ะ
แล้วเขาลอกคลองไว้ไหมยังเนี่ย
ล็อกคลองค่ะล็อกคลองค่ะ
<coughs> ฝั่งนี้ไม่ติดนะไม่ดับนะ
ค่ะ
เอา
แล้วที่กองอยู่นี่คืออะไรเนี่ยที่จะลงไปที่หน่วยเลือกตั้ง
ใช่ค่ะอันนี้
แล้วตัวบัตรลงยัง
ตัวบัตรนี่อยู่ใน
เก็บอยู่
เก็บอยู่ที่อาคารระบายน้ำพรุ่งนี้ถึงจะยกทั้งกล่องมาทั้งสองกล่อง
พรุ่งนี้ถึงมายัดลงกล่อง โอเค นี่ไอ้บัตรเนี่ยจริงแล้วกกตเขาส่งมาเป็นซองใช่ไหม
ครับ
ซองหนึ่งสำหรับหนึ่งเขตเลือกตั้งถูกไหม ที่เขาส่งมาให้เราเก็บอ่ะ
ที่ส่งมาเก็บก็จะส่งมาเป็น
เป็นซองใช่ไหม
เป็นซองค่ะเป็นซอง
ถุงถุงละ 1,000 ใบ
เออเป็น โอเค
ถุงละ 1,000 ซองค่ะ
แล้วก็แยก
ค่ะ แล้วก็จะมาแยกค่ะ
ค่ะ
ส่วนในที่เก็บคือไอ้บัตรทั้งหมดที่ส่งมาต้องเก็บไว้ในห้องมั่นคง
ค่ะใช่ค่ะชั้นสองที่ไฟดับเนี่ยค่ะ
แต่ไฟดับนั่นคือบัตรที่ลงคะแนนแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่บัตรที่ยังไม่ลงคะแนนอยู่ที่ไหน
ใช่ค่ะ
อยู่ที่อาคารระบายน้ำค่ะ
อยู่อาคารระบายน้ำไฟไม่ดับ
เพราะมันจะมีสองส่วนนะ
สองส่วนค่ะ
คือบัตรอันนี้ลงคะแนนแล้วแต่บางเขตเนี่ยเก็บร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
อย่างเมื่อเช้าที่เราไปเขตบางซื่อเนี่ย ก็เอามาเก็บร่วมกันในห้องเดียว
ค่ะ
แต่ก็คงไม่มีที่และที่ใช้เข่งเนี่ยก็คือเอาไอ้บัตรที่ยังไม่ลงคะแนนอ่ะมา
อย่างนี้
อ่า
ใส่เข่งมันจะได้เก็บได้สะดวกขึ้นนั่นเอง
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยมันแล้วแต่เลยว่าบางเขตก็ใช้บางเขตอันนี้คือแต่ละ
ตอนนี้ ค่ะ อันนี้คือจุดที่เมื่อเช้าเรามีการตรวจนับอุปกรณ์วงผิดของกรรมการประจำหน่วยกับประธานแล้วก็ทางตำรวจค่ะซึ่งก็นับเสร็จแล้วก็ไปเก็บไว้ที่ห้องนู้นนะคะ
นี่อันนี้คือ 200 หน่วยนะ
บัตรแล้วก็ส่วนนี้
ค่ะ
202หน่วยค่ะฝั่งนี้คือ
สอง
แขวงท่าแล้งค่ะหน่วยเลือกตั้งที่12เนี่ยประมาณ105หน่วยค่ะ
อาแหลง
อ๋อฝั่งนู้นนะ
ฝั่งนู้นเขตเลือกตั้งที่9 97หน่วยค่ะ
แล้วไอ้ลังไอ้กล่องอยู่ไหน
อยู่ห้องนู้นค่ะ
กองอยู่ในห้อง
ไปดูดิ กล่องแยกยัง ตรงนี้ไฟไม่ดับนะ
ไม่ดับค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดูความปลอดภัยของกล่องนะ
แล้วเกิดฝนตกทำไงเนี่ยอ๋อ
ฝนตกก็
ท่วมไหมตรงนี้
นิดหน่อยค่ะน้ำค่ะ
ต้องระวังนะ
ค่ะค่ะ
อันนี้คือเก็บเฉพาะส่วนที่
เป็นอุปกรณ์อันนี้ไม่มีบัตรนะ
เป็นอุปกรณ์ที่ไม่มี
ไม่มีบัตรอยู่ข้างใน
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวความ
บัตร
ค่ะ
ปลอดภัย
พรุ่งนี้เช้าคือแต่ละหน่วยเลือกตั้งก็จะมี2ใบหีบวัสดุอุปกรณ์กับหีบบัตรเลือก
ค่ะ
ครับ
ตั้งค่ะ2ประเภทค่ะ
ส่วนไอ้ CCTV เนี่ยเรามี UPS คือแบตเตอรี่ฉุกเฉินแค่20นาทีเพราะตีไฟดับอะไรมันจะไม่นานไงมันไม่กรณีเป็นกรณีพิเศษก็คือ
ครับ
UPS ไม่พอเพราะมันดับนานหลายชั่วโมง
ครับ
ก็เลยใช้วิธีไลฟ์สดแทน
ไลฟ์สดแทนไปก่อน
ก็ถือว่าทดแทนกันไปได้
มือตื้อๆตึกเนี่ย
มืดค่ะ
อันนี้
เวลานับคะแนนจะให้อย่างนี้นะ ตามหน่วย
ค่ะ
ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคุณผู้ชมฮะ
ก็ติดไฟ
อย่าลืมครับวันพรุ่งนี้
นั้นตกลงว่าของเรามีสองห้อง
สองห้องค่ะ
ค่ะ
ห้องนี้ดับห้องหนึ่ง
ค่ะ
อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคุณผู้ชมฮะ
อันนี้เก็บบัตรนะที่ยังไม่ลง
ค่ะ
ค่ะ
อ้าวใครเป็นเย็บไว้เวรเฝ้า
รายงานท่านผู้ว่าหน่อย
เก็บไว้ไหน อ๋อเดี๋ยวไม่ต้องดูหรอกนะไอ้นี่เป็นกล่อง
อ่ะ
ใช่ค่ะที่ว่าใส่ หีบกล่องไว้
บัตรไว้
แล้วแยกยัง
อันนี้ในส่วนของที่แยกแล้วระหว่างบัตรแบบแบ่งเขตกับบัญชีรายชื่อค่ะในนี้จะมี2กล่องนะคะกล่องที่
บัตรลงหน่วยเรียบร้อยค่ะ
ครับ
ใส่กล่องพลาสติกไว้เนี่ยก็คือจะเป็นบัตรเลือกตั้งทั้งสองประเภทนะคะ
อืม
แล้วก็กล่องที่เป็นกล่องกระดาษก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ในนี้ ก็จะวางไว้เป็นเซตเลยค่ะก็คือชุดละ2
ก็มี200เซตเลยเหรอ
ใช่ค่ะในนี้
ใช่ค่ะ
พอห้องนี้พอเหรอ
200 ใช่ค่ะ
พอ
อ๋อ
วาง
กว้าง
โอเค
ไว้ค่ะ
อันนี้มีกล้อง CCTV ไหมห้องนี้
กล้องดูได้ไหม กล้องดูได้ดูได้ ไปเปิดกล้องดูข้างบนหน่อย
เดี๋ยวเราดูกล้องภายในฮะจะได้ไม่ต้องเข้าห้องนะฮะเพราะว่าการเข้าห้องต้องได้รับมอบหมายจากกกต.ในการเข้าใช้สิทธิ์อย่างชัดเจนนะ
มีกล้องดูกล้องดูกล้อง อันนี้กล้องเราติดเองในหน่วยนี้ค่ะ
อ๋อติดเองเหรอ
ใช่ค่ะ ดูได้ไหมพี่ต้นดูได้ไหม
ปกติห้องนี้ก็เป็นห้องทำงานของฝ่ายโยธาอยู่แล้วค่ะที่เวลารับประชาชน
ได้
ก็จะมีกล้อง
ค่ะ จริงๆก็เปิดได้นะ
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
เปิดได้อยู่ค่ะ
เปิด
เปิด
เพราะว่า
ได้ค่ะ
เลยเปิดเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ครับเรามาดูความปลอดภัยในเรื่องของการเก็บบัตรนะฮะ
เป็นห่วงนะเนี่ยรีบออกมาเลยพอดีว่ามีไฟดับโอ้
เพราะเนื่องจากมีไฟดับนะฮะคุณผู้ชมฮะ ก็ทางเขตก็ได้มีการไลฟ์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวบนเพจ
เป็นรูปสำนักงานเขตบางเขนค่ะ
นะฮะเพื่อให้เป็น
มันจะเห็นเหรอมันมืดอย่างนี้นะ
ความปลอดภัยนะ
ก็มีไฟลากไฟจากอาคารนี้ไปค่ะ
อ๋อ ค่ะ โยธาดำเนินการเรียบร้อยแล้ว
ไลฟ์ตลอดจนกว่าไฟจะมา
ก็จะมาใช่ค่ะเมื่อกี้การไฟฟ้าแจ้งมาว่าประมาณสัก
ต่อเนื่องนะฮะคุณผู้ชมสามารถ
5 ทุ่มครึ่งค่ะ นะคะ
คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบอ้าว
อุ้ย
เล่นละเล่นของแล้ว
<laughs>
ดับโชว์เลย
ฮัลโหลค่ะ
ก็คือไอ้บางเขนไม่มีกล้องคือกล้องที่ดับอะไฟดับไฟจอดำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะจอดำค่ะ
ค่ะ
แต่นี่อันนี้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลย
ให้ท่านเยี่ยมเปิดเยี่ยมหน่อยนะคะ เยี่ยมเขตรายงานหน่อย
ไม่เป็นไรเอาได้ นี่ถูกค่าเทศกิจใช่เหรอ
มีสติ
อ๋อไม่ต้องเยี่ยมหรอกไม่เป็นไร
ค่ะ
สบายไม่เป็นทางการเลย
ก็จะมีตำรวจเวลาตำรวจมาก็จะมีเซ็น
เป็น
ทุกครั้งที่มาค่ะนะคะค่ะ
โอเค
ก็จะมาทุกวันค่ะ อันนี้ก็สมุดลงปฏิบัติงานของเจ้า
เวลา
โอเค
หน้าที่ค่ะ
ดีครับตรวจเยี่ยม
อันนี้ก็สมุดบันทึกเหตุการณ์ว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้าง
ไม่มีเหตุการณ์อะไรแล้วก็ไฟดับบันทึกด้วยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราเฝ้าตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมด้วยตำรวจที่เข้ามาตระเวน
แล้วอย่างกรณีบางเขนนี่ไม่ได้ใช้เข่ง
ตามเวลา ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะใช่
นะเก็บก็คือเก็บไงเก็บใส่ซองเนี่ยเหรอ
ในส่วนของบัตรที่
เก็บ
แบบที่ยังไม่ได้กา
ยังไม่ได้กาก็ตอนนี้คือใส่ถุงแล้วก็ใส่กล่องไว้ค่ะ
อ๋อใส่กล่องของตัวมันเองนะ
ใส่ ค่ะใส่หีบบัตร
ค่ะใช่ ใส่หีบบัตรเลือกตั้งเลยค่ะ
แล้วในการเก็บเนี่ยมันจะมีแล้วแต่เลย
ค่ะ
หีบบัตรเลือกตั้งเลยค่ะ
ว่าห้องแต่ละคนเป็นยังไง แล้วอย่างของบางซื่อเนี่ยเขาใช้วิธีใส่เข่งรวมไหม
ครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็จะแจกลงกล่อง
ค่ะ
ใช่ไหมก็คือพรุ่งนี้ก่อนออกไปหน่วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้คือแต่ละหน่วยเขาตรวจนับเรียบร้อยแล้วค่ะหน่วยใครหน่วยมันเลยค่ะ
โอเค แล้วพรุ่งนี้ก็จะแจกพรุ่งนี้ออกกี่โมงตี 5เหรอ
ตี 5ค่ะท่าน
พรุ่งนี้ตี 5จะมาปล่อยตัวกัน
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็นัดกันตี
ใช่ไหม
3
3 ทุ่มค่ะ
แล้วก็จะเอาทุกอย่างเนี่ยลงกล่อง
ค่ะ
แล้วก็แต่ละหน่วยก็เอาไป
ค่ะ
แล้วก็เริ่มลงเลือกตั้ง8 โมง
ค่ะ
แล้วตรงนี้โอเคมันเราก็กังวลอยู่แต่ว่าโอเคก็คือตึกตัวเก็บบัตรล่วงหน้ายังไม่มีบัตรที่จะเลือกตั้งพรุ่งนี้
ค่ะ
ไฟมี
ไฟมีค่ะ
ก็เนี่ยอันนี้เป็นห่วงอยู่ถ้าไฟไม่มีวุ่นเลย ถูกว่าเพราะว่า
ค่ะ
ไอ้ส่วนไอ้บัตรเลือกตั้งล่วงหน้าที่ลงคะแนนแล้วอยู่อีกห้องหนึ่งไฟดับ
ครับ
อันนี้ก็ให้เฝ้าให้ดี
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูที่ห้องไหนเนี่ย
อันนี้คือ จะไปดูห้องนี้ใช่ไหมคะตอนชั้นสองค่ะ
ชั้นสอง
ที่ไฟดับนะ
ชั้นสองชั้นสองอาคารนู้นค่ะ
อาคารโน้นค่ะ
ห้องสองอันนี้ไม่มีอะไรไม่เหรอ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
พรุ่งนี้ฝนจะตกไหมเนี่ยอ๋อ
ไม่ตกค่ะ
อ่ะรู้ได้ไง ดูพยากรณ์เลย
ก่อนให้กำลังใจตัวเองก่อนค่ะท่านค่ะต้องไม่ตกค่ะ
นี่ท่านผอก็เตรียมผ้าใบเพิ่มค่ะ
ก็ตามคำพยากรณ์พรุ่งนี้ก็อาจจะมีฝนเล็กน้อยนะคุณผู้ชมฮะก็อย่างไรก็
ค่ะอย่างนี้ค่ะท่าน
ออกแต่เช้านะครับเพื่อที่จะ
บัตรเลือกตั้งที่วันนี้ มีกรรมการนี่มานับเรียบร้อยเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกๆหน่วยที่จะวางไว้ตอนนี้เก็บเข้ามานี้เป็นแบบนี้เลยค่ะท่านแต่ละ
เก็บเข้าไปในนี้เลยนะ
ใช่ค่ะก็จะซ้อน
ห้องใหญ่อยู่เนี่ย
ห้องก็เรียกห้องนี้เลยค่ะจะซ้อนแบบนี้เลยค่ะท่าน
ห้องใหญ่ค่ะ ก็วางชิดกันค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือบัตรเลือกตั้งจะอยู่ในนี้
นี่ก็ยัดลงไปในกล่องแล้ว
ค่ะอันนี้ข้างบนก็กล่องนี้จะเป็นวัสดุต่างๆนะคะที่เตรียมไว้ให้ค่ะ
โอเค
ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เอาอันนี้ไปด้วย
ค่ะ
ก็จะครบ 202หน่วยเลือกตั้ง
พรุ่งนี้ก็เอาอันนี้มาวางใช่ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะท่าน
อ๋อ
ก็ขณะนี้มี
แล้วก็ย้ายไปขนเก็บไว้ที่ห้องต่อไป
เสาไฟฟ้าล้มฮะทำให้ไฟดับในห้องของ
คือเขาบอกว่าต้องล็อกบัตรเลือกตั้งที่ยังไม่ลงคะแนน
ที่บัตรล่วงหน้าฮะคุณผู้ชมฮะแต่ก็มีเทศกิจแล้วก็มีการถ่ายทอดสดบริเวณหน้าห้องเพื่อ
ก็ต้องมีกุญแจล็อก เพราะในเรื่องเขตนี้ไม่ใช่กกตทำนะเป็นเขตแต่ละเขตก็
สร้างความอุ่นใจให้ฮะ
ว่าอะไร ของเราไม่ได้ใช้
ตามดุลพินิจ
ไม่ใช่ค่ะใช่
ด้านนี้คือด้านนี้แบบนี้
อันนี้คือจุดที่ไฟดับเดี๋ยวไปดูที่ห้อง โอ้
โอเค
ท่านผอ.ทำเป็นผู้ฉายไฟให้เลย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือบัตรเลือกตั้งล่วงหน้า
อ๋อนี่ก็คือ
ที่ลงคะแนนไปแล้วประมาณกี่บัตรนะ 6,000 ใบ
ค่ะ
ต้องไปขอไฟอะไรฉุกเฉินมาไหมเนี่ย
ตอนนี้เรื่องต่อมาจากอาคารเมื่อกี้ค่ะท่าน
อ๋อลากไฟมา
ลากไฟมาค่ะ อันนี้ก็มีนายช่างอาวุโสอยู่แล้วก็มีเทศกิจคุณนายสุนทรอยู่ค่ะ
อ๋อ
อ้าวแล้วเจ้าที่ไลฟ์สดเราไปไหนอ่ะ
ไม่เป็นไร
นี่อ้าว
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ไลฟ์สดอยู่นี่ค่ะ
นี่ค่ะนายช่างโยธาอาวุโสค่ะสามารถค่ะ
อ๋อไลฟ์สด เดี๋ยวไปดูไลฟ์สดดิ
ไลฟ์สดไลฟ์สด ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
ไลฟ์สด
เนี่ย
ับ
ค่ะ เป็นท่านผู้ว่า
มีพัดลมให้ด้วยนะ เรียบร้อยดีล็อกดีนะ แต่กล้อง CCTV ไม่ได้เพราะมันมีไฟวงจรหนึ่ง เราไม่อยากไปยุ่งอ่ะก็กล้อง CCTV ดับแต่ว่าเขาก็ไลฟ์สดจากข้างหน้าแทน
นี่คือห้องเก็บบัตรล่วงหน้าใช่ไหมฮะ
ใช่ ตอนนี้ก็มีบัตรล่วงหน้ามาจาก2ส่วนคือบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าในเขต
ค่ะ
กี่ร้อยใบนะถึง100 ใบไหม จำได้ไหมบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าในเขต
ในเขตเนี่ยก็จะเป็นของเขตสายใหม่ที่ส่งมา87ใบค่ะท่านค่ะ
ทำอยู่กิน
ค่ะส่วนที่อื่นก็เป็นนอกเขตหมดเลยนะคะ
โอเค นอกเขตตอนนี้มากี่ใบแล้วที่ไปรษณีย์ส่งมา
นอกเขตอ่ะไม่ถึงค่ะ 5,300 กว่าใบค่ะ
6,000 ใบ อ่ะ 5,300 ใบ
ใช่ค่ะ
ที่ไปรษณีย์ส่งมา
ใช่ค่ะ
แต่พรุ่งนี้อาจจะมีมาอีกรอบมั้ง
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดูอีกทีนึงค่ะค่ะ
โอเค แล้วธุรกิจอยู่อีกคนนะครับเนี่ย
หนึ่งคนครับสามผัด
อ๋อ โอเคก็ร้อนหน่อยนะ
ครับผม
ก็เนี่ยโอเคครับนั้นไฟดับก็ยัง เราลากไฟมาจากอีกข้างนอกนะ
อีกอาคารหนึ่งค่ะ
นั้นส่วนที่เป็นไฟไอ้คะแนนบัตรคะแนนที่ลงมาล่วงหน้าไปแล้วอยู่ในห้องนี้ก็ปลอดภัย
อยู่ในห้องนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
ส่วนบัตรที่จะลงพรุ่งนี้อยู่อีกห้องอยู่อีกตึกหนึ่งอันนั้นก็ปลอดภัยแล้วเพราะมีไฟ
อีกห้องหนึ่งใช่ค่ะปลอดภัย ค่ะ
มีคนเฝ้าโอเค
ค่ะ
พี่สมัยก็แข็งเข้มแข็งดีมาก
ค่ะขอบคุณค่ะท่านค่ะ
ครับผม
ก็เรื่องมีการแก้สถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วนะฮะก็ได้การตั้ง
นะก็มีการ Facebook Live จ่อไปเลยนะ
จอไว้ค่ะจอไว้
อย่างนี้พี่เก๋ก็หลับไม่ได้ดิพี่ระวังนะพี่
นี่ มี
มีคนมีกล้องถ่ายอยู่นะอย่าเพิ่งนั่งหลับนะ
ค่ะ
แล้วกล้องข้างในไม่ถ่ายคนไง
จานคนดูไม่น้อยนะฮะ
เหรอ
นี่คนดู200 400นะฮะ
เนอะ
คนดูไม่น้อยนะ
โอเค
โอ้โห
เดี๋ยวไปยืนให้กำลังใจ
ก็
เจ้าหน้าที่มาชวนคุยกัน
พี่หน่อย มายืนออกไลฟ์เลยหน่อย
ครับผมผิด
นี่
ค่ะ ดับนะ
นะก็ถ่ายเน้นประตูอะเอาพี่ก็ตั้งมีกาแฟมาเติมหน่อยนะ
ค่ะ
ก็คุณผู้ชมก็อย่ามาแซวอะไรนะว่ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาข้างหลังพี่เทศกิจ เดี๋ยวจะตกใจนะฮะคุณผู้ชมฮะ
แล้วเดี๋ยวแต่ไฟก็มาแล้วมั้งผมว่า3 ทุ่ม
ทางไฟฟ้าแจ้งมาว่าประมาณ5 ทุ่มค่ะ
โอเค5 ทุ่มก็รีบเอาคืนไปคืนมา
ค่ะ 5 ทุ่มค่ะ ค่ะ
งั้นจะได้เรียบร้อยโอเค
อย่างไรก็ตามฮะคุณผู้ชมที่เป็นห่วง
งั้นเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะเห็นไหม
ครับ
เพื่อความมั่นใจมีการมา Facebook Live ต่อทันที
ครับ
นะแล้วเราก็ ต้องสร้างความมั่นใจให้ส่วนเรื่องเขตที่บอกอะไม่ได้เรื่องของกกตเป็นเรื่องของแต่ละเขตเขาก็หาอุปกรณ์ สำหรับเก็บไอ้ตัวบัตรสำหรับพรุ่งนี้
ครับ
ที่บัตรพวกนี้ไม่สามารถไปวางข้างนอกได้ก็ต้องเข้าห้องมั่นคง
ครับ
ก็คือว่าแต่ละเขตห้องมั่นคงใหญ่แค่ไหน
ครับ
อุปกรณ์ก็ประยุกต์ใช้ไป ว่าพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วอุปกรณ์ที่ก็จะลงกล่องใช่ไหมแล้วก็ส่งไปที่หน่วยละ
ค่ะใช่ค่ะก็ออกตี
ทั้งหมด
5ค่ะแรกค่ะ
<coughs> โอเค
ค่ะ
พรุ่งนี้ตี 5ผมก็จะไปส่งที่เขตหนึ่ง
ค่ะ
แต่ไม่บอกว่าเขตไหนเลย
ค่ะ
จะวิ่งไปที่เขตนั้นแล้วก็ไปส่งบัตรด้วยกัน ตอนตี 5
พรุ่งนี้ก็ท่านปลัดกรุงเทพมหานครค่ะแจ้งว่าจะมาที่นี่ตี 5ค่ะท่านค่ะ
อ๋อเขตเก่าท่านอ้าวท่านรองปลัด
ค่ะ ค่ะ
ท่านหมอสวัสดีครับ
คุณหมอมาเรียบร้อยหมอก็โอเคนะ
ก็อันนี้เป็นแบบ ทั่วไป ในพื้นที่ของกรุงเทพเหนือเมื่อกี้ไปกับลาดพร้าวค่ะ ก็ไฟสว่างดีหน่วยพร้อมแต่อันเนี้ยเดี๋ยวต้องมารอแก้ไขไฟฟ้านิดนึง
ครับ
ค่ะ
ได้เรียบร้อย
แต่ยืนยัน
ค่ะ
ว่าจะทัน
ค่ะ
แต่พรุ่งนี้ถ้าเกิดไฟไม่ทันก็ไม่เป็นไรไม่เดี๋ยวเรานับที่ไหนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็รับตรงนี้รับตรงนี้เลยอ่ะตอนเช้าก็จะมีประธานกับทางตำรวจมาก็สามารถปล่อยได้ค่ะท่านค่ะ
นับที่หน่วยแล้ว
ค่ะ
ปล่อยกี่โมงตี 5
ตี 5ค่ะตี 5
ถ้าพรุ่งนี้นะทุกอย่างก็จะเริ่มตอนตี 5
ใช่ค่ะ
พวกบัตรสำหรับการเลือกตั้งกล่องอุปกรณ์ต่างๆ
ก็จะออกตี
ก็จะถูกปล่อยไปที่202
5 ใช่ค่ะ
ทั้งกรุงเทพก็ 6,000 กว่า 6,000 กว่าแห่งพรุ่งนี้ทุกคนจะกระจายออกตอนตี
ใช่ค่ะ
5
ค่ะ
นะครับ
ก็คนก็คือ6 โมงเช้าต้องไปถึงหน่วยค่ะ
อืม
เพื่อที่จะไปจัด อุปกรณ์จัดสถานที่
โอเค เดี๋ยวต้องดู เรดาร์ฝนนี่
ได้ผล
แต่ตรงนี้ต้องใช้หลายอย่างเนี่ย
ต้องให้กำลังใจตัวเองว่าไม่ตกค่ะ
อะไรนะ
ค่ะที่อาจารย์บอกอะค่ะวันนี้ในเรื่องของหน่วยเบสเตรียมเต็มที่
โอเค ครับเรดาร์ฝนไม่มี
ค่ะ
อ่ะคืนนี้ปลอดภัย
ในพื้นที่นะแต่ว่าอย่างที่บอกฝนในช่วงนี้เป็นฝนที่ก่อตัวในพื้นที่
ค่ะ
อาจจะมาจากข้างนอกก็ต้องรอดูตลอดนะ แต่ก็อาจจะโอเคนะอย่างน้อยให้พวกนี้ออกไปก่อนนะ เพราะถ้าเกิดฝนตกนี่ก็จะมีปัญหากันนะ แล้วนับคะแนนที่ไหนเนี่ยเห็นมีป้ายใหญ่ๆ
นับคะแนนอยู่ที่โดมค่ะ8 หน่วยอยู่ทางด้านนู้นค่ะนั่นค่ะ
อ๋อ คือเราเป็นตัวรวมคะแนน แต่ละหน่วยต้องส่งคะแนนมาที่เราก่อนถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะทั้งสองเขตเลือกตั้งเลยคือเขตเลือกตั้งที่9และ12
โอเค
เขตบางเขนก็เป็นเขตแม่นะคะเขตแม่ของหน่วยเลือกตั้งที่12ก็จะมีทั้งเขตสายไหมและเขตลาดพร้าวที่ต้องส่งคะแนนมาค่ะ
อ๋อ
ส่วนของ
อ๋อเราสองเขตเลยเหรอ
เขตเลือกตั้งที่ 9เขตเลือกตั้งที่ 9เนี่ยก็จะส่งไปที่เขตหลักสี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อหลักสี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หลักสี่มีกี่หน่วยเลือกตั้ง
หลักสี่ ของหลักสี่
ก็ได้ประมาณ200เหมือนกันนะ
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงค่ะไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงน้อย
อ่ะน้อยเหรอ
น้อยค่ะน้อยค่ะ
ค่ะน้อย
ก็เราจะนับคะแนนกันที่เขตแม่ซึ่งในกทมมี33เขตแม่
อ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ 33จุดเขตแม่ นะฮะคุณผู้ชมก็มาติดตามกันได้ที่ 30เขต
วันที่เลือกตั้งล่วงหน้าที่ 3 โมง 2ค่ะนั่น
33เขตแม่นะฮะ
โอ้
แน่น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 
แน่นเลยใช่ไหม
แน่นใช่ค่ะ
แต่นี่ก็สะดวกเพราะ BTS มาแล้วนะ
แต่ว่าก็ 5 โมงก็เสร็จค่ะ ค่ะ ค่ะ ที่นับคะแนน เลือกตั้งล่วงหน้าอยู่ด้านหลังเลยค่ะ
อ๋อ
โดม
ไอ้แต่นี่มีกระดานอะไรอยู่
กระดานอันนี้ก็เช้าที่อันนี้กระดานที่ไว้จะปล่อยตอนเช้าค่ะ
รวมคะแนน
คะแนนสองเขตค่ะ
อันนี้กระดานปล่อยคะแนนตอนเช้าละ
สองเขตคืออะไร
ก็คือของบางเขต
แต่มันเขตเลือกตั้งเดียวกัน
เขต 9กับเขต 12
มาที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวเราเป็นแม่ของสองเขตเลยเหรอ
เป็นแม่ของเขตเดียวค่ะเขตเลือกตั้ง 12ค่ะ
อ๋อ แล้วเก้าต้องมานับที่นี่ด้วยเหรอ
9ค่ะ9ของเรานับที่หน่วยนะคะแล้วส่งคะแนนมาเสร็จแล้วเราก็รวบรวมไปส่งที่เขตหลักสี่
อ๋อ
ค่ะก็จะเป็นประกาศทั้งสอง เขตเลือกตั้งเลยแต่ว่า
ไม่แต่หน่วยเนี่ยมันส่งคะแนนไปที่ไหนที่คะแนนไปที่แม่หรือคะแนนไปที่เรา
ในส่วนของเขตแม่เมื่อเสร็จแล้วต้องส่งไปที่กทม1
เรียนอาจารย์ค่ะตอนนี้เนี่ยทุกเขตปกครอง ทั้ง50เขตจะต้องรวบรวมในหน่วยเลือกตั้งของตัวเอง
อ๋อ
ทุกหน่วยก่อนนะคะ
แล้วก็ไปส่งให้แม่
ตัวที่เป็นแม่ ก็รอลูกมารวมให้พร้อมแล้วส่งไปกทมที่ห้องรัตนโกสินทร์แต่ตัวที่เป็นลูกลูกต้องไปส่งให้แม่
โอเค งั้นเรานับทุกหน่วยที่อยู่ในเขตเรา
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ส่งให้แม่คือตัวเราเองกับหลักสี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมงงกันนะเนี่ย
ของเราก็รอรับ
อ่า
สายไหมและลาดพร้าวค่ะ
มารวม
มารวมค่ะแล้ว
เค
ก็ค่อยส่งไปที่
ของเรามี11ผู้สมัครเขตนี้นะไม่ต้องไปดูชื่อก็ได้ไม่เป็นไร โอเค อ่ะพวกเราพรุ่งนี้รีบนอนกันนะเดี๋ยวนี้จะมาเลือกตั้งกันออกมากันให้เยอะ
ตั้งแต่ 8 โมงถึง5 โมงเย็น
ๆโอเค
นะครับ
ใช่ค่ะ
กทมพร้
พร้อม
อมนะครับ
ค่ะ บางเขนก็พร้อมค่ะ
แม้กระทั่งไฟดับก็ไม่กลัว
ครับต้องพร้อมรับมือเสมอ
บางเขตก็ทดสอบแล้วพร้อมนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าดับแบบมีการไลฟ์สดเพื่อสร้างความมั่นใจต่อเนื่องด้วยนะครับ ท่านรองปลัดก็ไม่ได้กลับบ้านเลยเนี่ย ดูงานตลอดนะ ก็กังวลต่อมาคือเรื่องฝน
ค่ะ
เรื่องความร้อนของประชาชนที่มา
ค่ะ
ก็ต้องคอยดูแลด้วยนะ
อย่างเรื่องฝนนะคะคือเราก็มีสองแขวงใช่ไหมคะก็ต้องดูว่าบริเวณไหนหน่วยเลือกตั้งไหนที่ว่าเมื่อฝนตกแล้วมีปัญหานะคะก็มีข้อมูลไว้นะคะแล้วก็ในส่วนของหน่วยเบสเนี่ยเราแบ่งเป็นสองสายสายแขวงอนุสาวรีย์และแขวงท่าแล้งซึ่งทั้งสองสายก็จะมีสองหน่วย
โอเค โอเค
นะคะมีเหตุแล้วก็ออกทันทีค่ะนะคะค่ะ
ครับ แล้วก็เน้นเรื่องความโปร่งใสนะ
ค่ะค่ะ
คือเราต้องเป็นหลักให้มั่นๆอ่ะให้ประชาชนไว้ใจ
ค่ะ
สร้างความมั่นใจคือเราอย่าไปยุ่งแพ้ชนะไม่เป็นไรเราไม่เกี่ยว
ค่ะ
นะเราก็ต้องเป็นกลางแล้วก็ดูแลเพราะสุดท้ายใครจะเป็นรัฐบาลเราต้องทำงานเขาทั้งหมดแหละ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นใครใช่ไหมเราก็ต้องอย่าไปเลือกปฏิบัติก็ฝากพวกเราย้ำด้วยทั้งรองนะ
ค่ะ
โอเค
พร้อมค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
กทมพร้อมคุณผู้ชมพร้อมแล้วหรือยังฮะ
ขอบคุณนะกทมพร้อมนะ
พรุ่งนี้อย่าลืมฮะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับคุณผู้ชมฮะลุ้นฮะตอนเย็นก็ลุ้นกันเลยฮะว่า
เย้พรุ่งนี้ตื่นเต้นนะ โอเค
จะเป็นอย่างไรกันนะกับอนาคต
ได้ก็ขอให้มันผ่านไปด้วยดีขอให้คนออกมา 90% ถล่มทลายให้ไม่มีอุปสรรคทุกคนมาเลือกตั้งเสร็จแล้วก็ไปพักผ่อนแล้วก็มาดูคะแนนกันนะก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะดูแลอนาคตต่อไปอีก4
ค่ะ
ปีนะฮะ
ครับ
ก็ประชาธิปไตยสำคัญที่สุดคือการลงคะแนนนี่แหละเพราะว่าเป็นความมีตัวตนของเราถ้าเราไม่ลงคะแนนเราไม่มีตัวตนในระบอบประชาธิปไตยนะเราจะหายไปเลย
ใช่ครับ
สุดท้ายเราก็ให้เลือกตัวแทนเราเพื่อเข้าไปทำหน้าที่แทนเราในสภา
ครับ
แล้วเป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายบริหารเป็นฝ่ายค้านต้องสำคัญทั้งสองฝ่าย ต้อง balance อำนาจกันนะตรวจสอบซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย ก็เป็นสิ่งที่ดีครับก็ต้องเริ่มด้วยก้าวแรกที่มั่นคง มันกทมก็พร้อมจะสร้างความมั่นใจทุกคนนะเราพยายามมาคิดวิธีมากมายเลยที่พยายามจะทำให้เกิดความมั่นใจนะผมว่าการละการทีวีก็ดีนะคนเข้าใจกระบวนการเยอะขึ้น
ก็ เรียนอาจารย์เมื่อเช้าที่อาจารย์ไปบางซื่อเรื่องเข่ง ก็ชัดเจนค่ะก็แบบที่อาจารย์บอก เข่งเป็นแค่อุปกรณ์ในการบริหารจัดการของเราใช่ค่ะ
ได้แต่ละเขตไม่เหมือนกันได้ บางอาจจะมีพื้นที่พอวางกล่องก็วางบางคนก็ต้องวางเข่งก็ต้องวางเข่งกันไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ แต่ในหลักการก็คือการเตรียมการแบบที่อาจารย์เห็น
ครับ
ของทุกอย่างที่ต้องใช้ต้องพร้อม
ได้
ซึ่งหน่วยแต่ละที่เนี่ยมีเกือบ200หน่วยในแต่ละเขต
ได้ ครับ แต่ที่สังเกตคือเข่งเมื่อวานเนี่ยอยู่ในห้องมั่นคงนะ
นั้น พร้อม
ครับ
คือไม่ใช่เข่งปัญหาคือว่าเข่งไม่เข่งไม่อะไรแต่มันต้องอยู่ในห้องที่มันมีความปลอดภัย
ใช่
และหมายเลือกตั้งต้องอยู่ในที่ที่มีความปลอดภัย
ใช่ ครับ
มันจะอยู่ในเข่งหรือจะอยู่ในกะละมังหรือจะอยู่ในกล่อง
ครับ
ก็ขอให้มันปลอดภัย
ใช่
ครับ
นั่นหัวใจคือตรงนั้นนะแล้วก็จริงแล้วก็อย่าไปโทษกกต.ว่าเข่งเนี่ยเป็นเรื่องของแต่ละเขต
ใช่
หามาเอง
แต่ความโปร่งใสก็คือกล้องเนี่ยจะทำให้เรา รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่
ใช่ ไม่เคยมีนะที่มีกล้องและประชาชนช่วยตรวจสอบเรามีลูกตาเป็นแสนๆลูกตาเลยที่ช่วยตรวจสอบนี่อะไร
นี่ส่วนของนี้คุณด้านเรียน
อ๋อของเราใช้เป็นแบบนี้
ค่ะแล้วก็เก็บไปในห้องปลอดภัย
โอเคโอเคเมื่อกี้เราไม่เข้าไปดูหรอกเพราะเราไม่อยากไป
ใช่
<coughs> นู่นนะ
เขาจะซ้อนกันแบบนี้ค่ะแล้วก็
แต่ก็ดีนะทำให้เราต้องทบทวนกระบวนการอย่างเช่นแต่ก่อนมีคนเข้าไปเราไม่ได้เขียนป้ายบอกประชาชนไว้ พอมีการเคลื่อนไหวคนก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเกิดทำให้จะไปเข้าไปต้องมีป้ายให้เห็น
ครับ
ว่าทำอะไรอยู่ทำให้เรามีการทำงานที่รอบคอบขึ้นนะ
เหมือนที่ลาดกระบังค่ะ
ผมว่า ใช่
เพราะโปร่งใสมากถึงขนาดว่าไปเซ็นหน้าบัตรเพื่อควบคุมบัตรที่เพิ่งรับมา
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างอธิบายได้
ครับอย่างที่บอกอะผมว่าการที่เราเปิดเผยข้อมูลเนี่ยทางเราก็มีคนไม่เห็นด้วยกับเราเยอะนะ
ครับ
เพราะก็กลัวว่าข้อมูลจะไปทำผิดทางอะแล้วก็ต้องฝากพวกเราด้วยครับถ้าเราอยากจะให้ มันมีการเปิดเผยอย่างเงี้ยเยอะๆก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยแล้วอย่างเช่นถ้ามีข่าวที่มันไม่เป็นความจริงเนี่ยก็อย่าไปส่งต่อถ้าตอนแรกอาจจะไม่เข้าใจผิดไม่เป็นไรแต่ถ้ารู้ข้อมูลที่แท้จริงแล้วเนี่ยช่วยแก้ข่าวด้วย
ครับ
นะครับเพื่อต่อไปเนี่ยเขาจะได้เห็นว่าวิธีนี้มันมีประโยชน์และได้ขยายไปทั่วประเทศเลยแต่ถ้ากลายเป็นว่ามีแต่ข่าวร้ายเอาข้อมูลที่เปิดเผยเนี่ยไปเป็นข้อมูลเท็จส่งต่อกันไม่เยอะสุดท้าย
ดัดแปลง
คนก็มีข้ออ้างว่าอย่าไปเปิดเลยเปิดไปก็เป็นปัญหา
ครับ ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าหน้าที่เราก็คือผมว่าเราก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันนะฮะเราก็อยากจะให้ประชาชนได้ข้อมูลที่เยอะอะไรประชาชนก็ช่วยกันดูแลข้อมูลที่เราส่งให้ด้วย
ครับ ครับ
นะถ้าเกิดมีข้อมูลที่ผิดพลาดก็จะส่งต่อแล้วสุดท้ายมันสร้างความไว้ใจซึ่งกันและกันเนี่ยผมว่ามันจะโปร่งใสขึ้นอีกเยอะเลย
ครับ
นั้นมันต้องร่วมมือกันนะเพราะฉะนั้นเห็นเฮ้ยระวังไส้เดือนตรงเท้านะน้อง
ครับ
เดี๋ยวไปเหยียบมันให้
อ่ะก็เสพสื่ออย่างสร้างสรรค์นะฮะคุณผู้ชมฮะ ก็คิดก่อนแชร์นะครับสำรวจความเท็จจริงก่อนนะครับ
แล้วก็ คือบางทีข่าวดีไม่ค่อยส่งไม่ค่อยสนุก
ใช่
ข่าวร้ายสนุกกว่า
ใช่
นะ
มันปากกันเลยทีเดียวเชียวฮะ
ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรนะผมว่า
<laughs>
คือยินดีเลยเรายินดีให้คนตรวจสอบเราไม่ได้ว่าเลยนะ
ครับ
บางทีอาจจะเข้าใจผิดแต่พอก็มีข้อมูลที่ถูกต้องแล้วเนี่ยก็ช่วยแชร์ด้วย
ครับ
เพราะว่าดิจิตอลเนี่ยมันอยู่ตลอดชีวิต
ครับ
ส่งอะไรไปมันค้างอยู่ตลอดเลยอ่ะนะถ้าเกิดไม่ลบทิ้งก็หรือว่าไม่มีใครแก้มันก็จะเป็นข้อมูลที่ผิดอยู่ตลอด
ใช่ฮะ
โอเคครับ ก็พวกเรา
เอาละคุณผู้ชมฮะ
นะ
เชิญครับอาจารย์ครับ
ก็โอเคแล้วผมว่าพร้อมทุกคนนะก็ขอบคุณทางบางเขนที่แก้มันเกิดจากเครนล้มนะการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูเครนล้มมาเกี่ยวสายไฟที่อยู่ตรงเขตเลย
ใช่ ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ทำให้ไฟดับ
ครับ
แล้วก็แก้ยากนิดนึงเพราะว่าเป็นตัวเสาหลักแล้วก็เครนเนี่ยต้องยกเครนก่อนถึงจะแก้สายไฟได้
ครับ
ตอนนี้คิดว่าอีก5 ทุ่มทำให้ไฟที่เข้าไปใน ที่ฟีดเข้าไปที่ตัวเขตสำนักงานเขตเนี่ยดับ ทำให้กล่องที่เลือกตั้งล่วงหน้าที่เรามาทั้งในเขตนอกเขตประมาณเกือบ 6,000 ใบเนี่ย
ครับ
ก็จะมืดลงทีวีก็จะ เป็นมืดเป็นจอดำไป
ครับ
นั้นเราก็แก้ไขทันทีเลยโดยลากไฟชั่วคราวเข้ามา
ครับ
เอาไลฟ์สดเฟซบุ๊กที่หน้าห้องเลย
ครับ
ว่าห้องนี้ไม่มีใครเข้าไป
ครับ
แล้วก็ไลฟ์สดคนเฝ้าด้วยว่าไม่หลับ
ครับ
ใช่ไหมไม่มีการเปิดประตูนะก็ทำเทคโนโลยีเข้ามาทำทันทีโอเคครับพวกเรา
เอาละ
ขอบคุณมากพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้อย่าลืมไปใช้สิทธิ์นะฮะคุณผู้ชมฮะ
ตื่นเต้นนะ ผมจะวิ่งไปตรวจหีบบัตรตอนตี 5พรุ่งนี้
ค่ะ
เพราะตื่นเต้นนอนไม่หลับ
ปรากฏว่าตอนนี้ทุกสำนักงานเขตตื่นเต้นมากกว่า
นะ
เพราะว่าอาจารย์จะไปเยี่ยมตอนตี 4:30ที่ไหน
ไม่รู้จะไปเยี่ยมที่ไหน ได้
แต่ตี 4:30พรุ่งนี้อาจารย์จะพบ เขตค่ะ เพราะว่าเราจะมาพร้อมกันตั้งแต่
ต้องพร้อม
นัดทีมเรียบร้อยแล้ว
ตี 4
โอเคครับ
นะฮะ
ครับขอบคุณครับหมอ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ก็วันนี้ขอบคุณทุกการในสำหรับชมฮะก็เรียกได้ว่าสร้างความอุ่นใจแล้ว
เสร็จแล้วก็ไปพักผ่อนครับพวกเราพรุ่งนี้อีกยาวนานนะ พรุ่งนี้ยาวนาน
วันนี้ภารกิจก็จบเพียงเท่านี้วันพรุ่งนี้อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งฮะสวัสดีครับ
โอเคครับ เย้ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ